วันนี้ช่องครูแอร์คอมพิวเตอร์นะครับจะมาแนะนำวิธีนะครับการปริ้นโปสเตอร์นะครับโดยใช้กระดาษ เอ สี่ มาต่อกันนะเวลาเราได้รูปภาพใหญ่ๆนะครับเราจะปริ้นเป็นโปสเตอร์ออกมาตกแต่งห้องเรียนหรือว่าห้องทำงานของเรานะครับ โดยสามารถนำกระดาษ เอ สี่ นะครับมาต่อกันนะครับนะเวลาเราปริ้นออกมานะครับ เราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ของเรามาแล้วนะครับสมัครล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับและเปิดไฟล์ที่เราจะทำการปริ้นนะครับ โดยใช้กระดาษ เอ สี่ มาต่อกันให้ใหญ่ๆเนาะแล้วก็จะดูว่าเราจะใช้ ขนาด เอ สี่ กี่แผ่นนะครับเพื่อมาตกแต่งห้องเรานะครับก็ต้องไป วัดพื้นที่ก่อนนะครับว่าเอา เอ สี่ ลองมาต่อกันซิว่า ใช้กระดาษ เอ สี่ กี่แผ่นอะไรประมาณนี้จะได้เต็มพื้นที่อะไรประมาณนี้นะครับจากนั้นนะครับให้เปิดไฟล์ของเรามาเนาะหรือว่าท่านที่ ออกแบบเองก็โอเคเลยนะครับถ้าหรือว่าใครไปโหลดภาพจากอินเทอร์เน็ตก็ได้แล้วเอามาแทรกลงในแผ่นงานได้เลยนะครับแล้วก็ค่อยทำการแยกนะครับทีนี้นะครับวิธีการแยกให้เป็นกระดาษ เอ สี่ หลายๆแผ่นมาต่อกันเนี่ยจะต้องเข้าไปที่เมนูด้านซ้ายมือนะครับจะมีคำว่าแอปอยู่นะครับให้คลิก ที่ คำว่าแอปนะครับ นะ คลิกแอปนะครับโทษที โอ้โทษทีนะครับถ้าแบบนี้เราต้องเราต้องเราต้อง active active งานเราก่อนนะครับ back ไปก่อนโทษทีนะครับ เปิดงานตรงนี้นะครับให้ไปคลิกพื้นที่ก่อนนะครับหนึ่งครั้งนะครับ โดยการเตรียมความพร้อมที่จะสร้างนี่มาแล้วนะครับแถบเมนูตรงนี้หายไปแล้วนะครับอันนี้พร้อมที่จะจะแบ่งละนะครับให้กดไปที่เมนูเช่นเดิมนะครับไปที่แอปนะครับคลิกเลย หนึ่งครั้งนะครับแอปปุ๊บ อ่าแล้วค้นหานะครับ ค้นหาคำว่า image นะครับ image S R R splitter นะครับ image splitter นะครับ อ่ามาแล้วเราก็เลือกอันแรกเลย image splitter ตรงนี้นะครับ อ่ามันก็จะทำการเปิดแอป ส่วนเสริมนะครับตัวนี้ขึ้นมานะครับ export ออกมาก่อนนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อ่ามาแล้วนะครับ เขาจะให้เราคำนวณอันนี้คือตัวอย่างนะครับ คือจำนวนอ่าสามคูณสามใช่ไหมอ่านี่ไงโลสามอ่า คอลัมน์สามนะครับแถวสามคอลัมน์สามนะครับก็คือใช้กระดาษ เอ สี่ ทั้งหมด เก้าแผ่นนะครับตรงนี้นะเก้าแผ่นนะครับ หรือว่าเราจะเอาใหญ่กว่านี้นะครับเราก็เลือกโลเออนี่เลือกเลือกคอลัมน์ก็ได้ครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นกระดาษจำนวนกระดาษนี่ครับนี่ สี่สี่นะครับ มันก็จะใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับสี่นะ ทีนี้ผมจะเอาสาม สามพอนะครับ จากนั้นนะครับทำการ split Split Print นะครับ Split Image นะครับ อ่า แล้วก็ Add to page นะครับ คลิกเลยนะครับ เราก็จะทำการแบ่งนะครับ แบ่งหน้านี่ออกมาแล้วครับ อันนี้ขนาด A สี่ นะครับ มันจะแบ่งหน้า อันนี้คือต้นฉบับนะ ต้นฉบับเนี่ยมันจะแบ่งหน้าเป็น เก้า ช่องนะครับ แล้วเอา A สี่ เนี่ยมาต่อกันนะอืม มาแล้วเห็นไหมกันนี้กำลังเริ่มละเริ่มละเริ่มละเริ่มแบ่งละตึ๊ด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 นะครับ ได้เก้าส่วนนะครับเก้าส่วนเนาะแล้วก็ปริ้นออกมาเพื่อทำการเอามาต่อกันนะครับ อาจจะ อาจจะปริ้นแล้วไปติดตรงฟิวเจอร์บอร์ดก็ได้นะครับเนาะ เดี๋ยวเราสักครู่นะ อ่าเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ มาดูผลลัพธ์นะ นี่อันนี้คือต้นฉบับนะครับ อันนี้คือ แบ่งส่วนนะแบ่งส่วน มันจะไม่เรียงกันนะครับ ถ้ายังไงก็ ปริ้นออกมานะครับ แล้วเอามาต่อกันนะครับ เหมือนเราต่อจิ๊กซอว์นะครับนะเหมือนเราต่อจิ๊กซอว์นะครับเอามาต่อกันเลยได้เก้าแผ่นนะ ก็ถือว่าใหญ่เหมือนกันนะครับเก้าแผ่นจากขนาด A สี่ นะครับ วิธีนำไปใช้นะครับ เราก็ กดดีเอาดีอ่า วิธีนำไปใช้นะครับ เราก็ไปตรง แชร์นะครับ แชร์แล้วก็ดาวน์โหลดมานะครับ กดดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดจากนั้นนะครับ ให้เลือกเป็น ไฟล์ พี ดี เอฟ เลยนะครับว่าเราจะเป็นไฟล์ออกมาต่อกันเลย หน้าหนึ่งเราไม่เอานะ เพราะว่ามันจะเริ่มที่หน้าสองนะครับ หน้าหนึ่งคือต้นฉบับนะครับ ก็กดเสร็จสิ้นนะครับสองถึงสิบนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลด นะครับ จากนั้นระบบก็จะทำการดาวน์โหลดนะครับ หน้าสองถึงหน้าอะไรหน้าสิบใช่ไหมเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองมาดูกันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มันก็จะมี ทั้งหมด เก้าส่วนนะครับเก้าส่วนเห็นไหม แล้วก็ปริ้นออกมาปริ้นออกมาแล้วก็เอามา ต่อกันเลยเหมือนจิ๊กซอว์นะต่อกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะ ช่วยในการประหยัดนะครับในการซื้อ ประหยัดในการซื้อโปสเตอร์ใหญ่ๆ มาตกแต่งห้องนะครับ เราก็ประยุกต์ใช้ตรงนี้นะครับ ถ้าได้รูปภาพ ตกแต่งห้องก็เอามาลงใน canva นะครับ ลงใน canva แล้วก็ไปค้นหา ส่วนเสริมนะครับ Image Printer นะครับ แล้วก็ทำการเลือกว่าเราจะใช้กระดาษกี่แผ่นนะครับ แล้วก็ทำการ กด Export นะครับ Export แล้วก็ทำการดาวน์โหลดเป็น พี ดี เอฟ มาแล้วก็ print ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ขอกดไลค์กดแชร์นะครับด้วยนะครับ สวัสดีครับ